และนี่คือโฉมหน้าของ Xpander ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานั่นเองนะครับ
มีอะไรที่โดดเด่นและเพิ่มขึ้นมา มาดูกันดีกว่านะคะ
นี่ไง ซื้อรถกับเราเป็นไงครับพี่ นี่เต็มเต็มทุกห้อยเพราะช่างเราบริการดีดูแลทั่วถึงครับ ไว้ใจได้ไว้ใจมิตซูมหานครสุวินทวงศ์ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับกรอีกแล้ว top sales ของที่นี่เนาะวันนี้เรามารีวิวของตัว Xpander จี ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วครับ ดูกระจังหน้าใหม่ ตัวนี้ปรับกระจังหน้าใหม่นะครับ ตัวเดิมมันจะตรงอย่างนี้เนาะตัวนี้ก็มีโค้งมนขึ้น เป็นตัวนี้ เหมือน Pajero ปี สองพันสิบสี่ แต่ว่าเราปรับใหม่ สวยกว่าเดิมแน่นอน ตัวนี้ความสูงเท่าตัวครอสเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องอัพไปถึงตัวครอสก็ได้เนาะตัวนี้มันสูงเท่าเท่าตัวครอสแล้ว ได้ล้อแม็กลายใหม่ครับ ครีบฉลามจากโรงงานตัวนี้ ติดมาจากโรงงานเลยครีบ เพราะฉะนั้นครบแน่นอนตัวนี้ตัวท็อปเลยสีขาวมุก สวย เรามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนเลยครับตัวนี้ ไฟหน้า ไฟหลักของเราจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนเหมือนเดิมฮาโลเจนหมดเลยเนาะไฟเลี้ยวฮาโลเจนยังไม่เป็น แอล อี ดี ถ้าเกิดตัวคอสก็จะดีกว่าตัวนี้คือเป็น แอล อี ดี ทั้งแผงเลย ล้อแม็กก็คนละลาย ถ้าตัวคอสเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด แต่ตัวนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับ ตัวนี้เป็นตัวพับไฟฟ้าด้วย มิตซูบิชิของเราให้มาไม่ลืมอันนี้อุปกรณ์มาตรฐานของเราไม่ลืมแน่นอนกุญแจ smart key นะครับ เป็น keyless push start กล่องพับกระจกมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นแอททาร์มิราจตัวเริ่มเราให้หมดเนาะกล่องพับไฟฟ้าเวลาเราล็อกรถ ปุ่ม keyless เราไม่จำไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกุญแจก็ได้ เราพกไว้ที่ตัวกดตัวนี้เนาะล็อกรถ ปลดล็อก มือจับโครเมียม ดีไซน์ไฟท้ายของเราเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้สวยงาม ตัวนี้ไม่ใช่ฝาไฟฟ้านะครับ เป็นโช้คธรรมดา กล้องมองหลังจากโรงงานตัวนี้มีกล้องให้ จากโรงงาน ฝาถัง อะไรดี เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าสวยแค่ไหนเนาะ ภายในของเราตัวนี้มีจอให้นะครับ จอนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาลองดูเลย อ่า push start อย่าเบรกแล้วกดปุ่มเลยครับตัวนี้ เคล มิตซูบิชิขึ้นจอเลยสตาร์ท ตัวนี้มาพร้อม multifunction นะครับ ที่พวงมาลัยเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track Voice Control เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี อ่า ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย เพราะฉะนั้นครบ นี่ครับ รองรับหมด เชื่อมต่อบลูทูธ นี่ iPod ยู เอส บี Disc Disc นี่เป็นไฟล์ ดี วี ดี ก็เล่นได้เนาะ Camera ดูได้กดดูได้เลยว่าด้านหลังเรามีอะไรไหม มีอะไรติดอยู่ไหม ชนไหม โอเค แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ แต่ไม่เป็นแอร์อิสระ แต่เรามีฮีตเตอร์ให้ เนาะ แดงก็คือร้อน ฟ้าก็คือเย็น เนาะ หมุนเวียนในรถ ปรับเป่าตัว เป่าเท้า ไฟฟ้า กระจกลดแสง เนาะ แต่ไม่อัตโนมัติตรงนี้ เราปรับตรงนี้เลยลดแสง ตัวนี้ก็ไฟออโต้ เปิดประตูไฟก็ติด Cruise Control มีให้ ล็อกความเร็วขณะขับขี่เนาะ นี่จะขึ้นตรงนี้ Cruise กดแล้วก็จะขึ้นหน้าจอเลย ไมล์นี้ดูอะไรได้บ้าง น้ำมันในถังวิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตร ตัวนี้ปรับโหมด Eco มาให้ในตัว นี่ครับ หมวดใบไม้หลายคนงงว่ามันคืออะไร ทำไมใบไม้ต้องเตือน ถ้าใบไม้เขียวเต็มเนี่ยคือรถมันจะเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดทันที มันคำนวณจากการขับขี่ของคนขับ ถ้าเกิดเบรกบ้างเหยียบบ้างอย่างเงี้ยไม่ได้เหยียบยาวๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ติด แต่ถ้าเราเหยียบยาวๆปุ๊บมันจะติด ทำให้ประหยัดมากขึ้น กดตัวนี้ก็ cancel อันนี้เขาบอกหมดเลยเป็นภาษาไทยนะครับว่า อ่าถึงรอบเมื่อไหร่หกเดือนเมื่อไหร่ควรเข้าศูนย์เมื่อไหร่ ถ้ารูปประแจนี้โชว์เป็นสีส้ม นั่นคือถึงเวลาเช็คระยะ เนาะ
อ๋อมีรูปประแจโชว์ด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ นี่ trip A trip B หลายคนงงว่าเอ้ยแล้วเราจะปรับยังไง นี่ก็วิ่งมาสองร้อยกว่าโลแล้ว เพราะว่ารถคันนี้เป็น test รถ test drive เนาะ นี่ จะปรับยังไงกดค้างเลยครับ เป็นศูนย์ trip B เหมือนกัน กดค้างก็เป็นศูนย์ โอเค แต่ส่วนใหญ่คนเราจะดูตรงนี้เนี่ยโหมด Eco ที่ผมบอกอะเราขับไปเรื่อยๆมันจะมีหลอดพลังสีเขียวเนี่ย ถ้าเกิดมันเต็มคือมันติดโหมด Eco มันจะประหยัดขึ้นมาทันทีสองคูณสองเลย จากตอนแรกอาค่าอัตราค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยครับ อันนี้ต่อร้อยกิโลนะ เก้าสิบแปดจุดสี่ ลิตรต่อร้อยกิโลเมตร เนาะ นี่ เราดูโหมดนี้ก็พอ แต่ส่วนใหญ่คนจะดูแค่โหมดนี้ นี่ เพราะว่าอยากรู้น้ำมันในถัง
อ๋อโอเคเลยอยากให้น้องกรณ์บอกความรู้สึกเวลาขับอะครับผม
ได้เลย งั้นไปลองกันเลย
ว่า รู้สึกยังไง
คันนี้ก็ออกตัวดีนะครับ หลายคนจะมองว่า เอ้ย เครื่องพันห้ามันจะไหวหรือเปล่า เจ็ดที่นั่ง นี่ก็เตือนเสียงเบล ไหวหรือเปล่า เครื่องพันห้า ไหวแน่นอนครับ รอบมา คือรอบเราทำมาสูงถึงหกถึงหกพันรอบ ปกติอ่ะ ขีดแดงอ่ะ รถทั่วไปจะอยู่ที่ห้าพันรอบ ของเราอ่ะ ขึ้นมาหกพันห้าเลย เพราะฉะนั้นรอบรอบดีมาก เห็นไหม เปลี่ยนเกียร์ที่รอบห้าพัน
อืม
รถอื่นมันเปลี่ยนเกียร์ที่รอบสี่พัน
อ๋อ
งั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหมดหมดปัญหาเรื่องเอ้ยไหวหรือเปล่านะคนนั่งเต็มแล้วจะไหวไหมเต็มไหวแน่นอนตัวนี้
โอเค ก็ก่อนปิดท้ายเนาะก็ให้น้องกรณ์บอกแคมเปญดีๆของมิตซูมหานครสุวินทวงศ์เราหน่อยครับผม
แคมเปญเดือนนี้ดีมากเลยครับ
พฤศจิกายน
ใช
ก็คือมั่นจะคาบเกี่ยวกับมอเตอร์โชว์ปะจะเป็นแคมเปญที่แคมเปญเดียวกันกับมอเตอร์โชว์เลย
ถูกต้องครับ เดียวกันเลยครับ
โอเค
หลายรุ่นจะเปิดตัวใหม่ของมิตซูก็มี
เอาตัวนี้
เนาะ
เอาตัวนี้แหละ เอาตัวที่น้องกรรีวิวไปเนี่ยครับผม
ใช่
Xpander ดอกเบี้ยอยู่ที่
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบแปด งวด แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ติดต่อเข้ามา มาคุยกันว่าเงื่อนไขเป็นยังไงเนาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เราก็มี
Walk in มาที่โชว์รูมเลย อ๋อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มี
ใช่ครับมีแน่นอนศูนย์เปอร์เซ็นต์
มาพบน้องกรผู้ที่บริการด้วยหัวใจ ถึงได้ตำแหน่ง
ใช่
top sales ของเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ เตือนละ ประตูปิดไม่สนิท แต่ไม่เป็นไร
โอเค ถ้างั้นก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าก็เดี๋ยวพบกับน้องกรณ์นะครับผม น้องกรณ์จะมารีวิวรุ่นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน โอเคครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ